บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่19เดือนเมษายนในหัวข้อเรื่อง เข้ามานมัสการ และพระเจ้าของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่9ถึงข้อ13นะครับ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่9ถึงข้อ13ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โมเสสได้เขียนกฎหมายนี้และมอบให้แก่ปุโรหิต บุตรหลานของเลวีผู้ซึ่งหามหีบพันธสัญญาของพระเจ้า และแก่พวกผู้ใหญ่ทั้งปวงของคนอิสราเอล และโมเสสบัญชาเขาว่า เมื่อครบทุกๆ7ปีตามเวลากำหนดปีปลดปล่อยณเทศกาลอยู่เพิง เมื่อคนอิสราเอลประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านณสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้นั้น ท่านทั้งหลายจงอ่านกฎหมายนี้ให้คนอิสราเอลทั้งปวงฟัง จงเรียกประชาชนให้มาประชุมกันทั้งชายหญิงและเด็ก ทั้งคนต่างด้าวในเมืองของท่านเพื่อให้เขาได้ยินและเรียนรู้ที่จะยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และให้ระวังที่จะกระทำตามถ้อยคำทั้งสิ้นของธรรมบัญญัตินี้ และเพื่อบุตรหลานทั้งหลายของเขา ผู้ยังไม่ทราบจะได้ยิน และเรียนรู้ที่จะยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ตราบเท่าเวลาซึ่งท่านอยู่ในแผ่นดิน ซึ่งท่านกำลังจะยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดครองนั้น คุณผู้ฟังครับเมื่อพวกเขาร้องเพลงสรรเสริญด้วยกันในการนมัสการที่รวมคนทุกรุ่นทุกวัย หลายคนได้สัมผัสถึงความยินดีและก็สันติสุขนะครับแต่ก็ไม่ใช่สำหรับคุณแม่หัวฟูคนหนึ่ง เธอเขย่าลูกน้อยที่กำลังจะร้องไห้พร้อมถือหนังสือเพลงให้ลูกวัย5 ขวบ ขณะพยายามกันไม่ให้ลูกวัยต่อแตะเดินหนีไป และต่อมาสุภาพบุรุษผู้สูงวัยที่นั่งอยู่ข้างหลังก็อาสาพาลูกของเธอไปเดินเล่นรอบโบสถ์ และหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็ส่งสัญญาณว่าจะช่วยถือหนังสือเพลงให้ลูกคนโต ภายใน2 นาทีประสบการณ์ของผู้ที่เป็นแม่ก็เปลี่ยนไปและเธอสามารถที่จะสูดลมหายใจหลับตาลงและนมัสการพระเจ้าได้ คุณผู้ฟังครับพระเจ้าทรงมุ่งหมายเสมอมาให้ทุกคนนมัสการพระองค์ ทั้งชายและหญิงเด็กและก็คนชรา ผู้เชื่อเก่าและก็ผู้เชื่อใหม่ ขณะที่โมเสสได้อวยพรอิสราเอลเผ่าต่างๆก่อนเข้าดินแดนพระสัญญา ใจให้ทุกคนมารวมตัวกันทั้งหญิงทั้งชายเด็กและก็คนต่างด้าว ของท่าน เพื่อพวกเขาจะได้ยินและก็เรียนรู้ที่จะยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน และทำตามพระบัญญัติของพระองค์นะครับ เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าเมื่อเราทำให้คนของพระองค์นมัสการพระองค์ร่วมกันได้ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงใดของชีวิต คุณผู้ฟังครับ เช้าวันนั้นในคริสตจักรผู้เป็นแม่ สุภาพบุรุษผู้สูงวัยและหญิงสาวต่างก็ได้รับประสบความรักของพระเจ้าผ่านการให้และการรับ นะครับบางทีครั้งต่อไปที่คุณอยู่ในคริสตจักรคุณเองก็อาจจะหยิบยื่นความรักของพระเจ้าผ่านการอาสาให้ความช่วยเหลือ หรือคุณอาจจะเป็นผู้ที่รับความช่วยเหลือที่มาโดยพระคุณนั้น คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่าคุณมีประสบการณ์ในพระกายของพระคริสต์ที่ได้รวมคนหลายรุ่น และหลายกลุ่มไว้ด้วยกันอย่างไรบ้าง นะครับ และ คุณได้รับและก็ได้มอบความรักของพระเจ้าขณะอยู่ในคริสตจักรอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้าผู้ทรงรักพระองค์เจ้าข้า พระองค์ปรารถนาให้ทุกคนรู้สึกได้รับการต้อนรับ เมื่อเข้ามานมัสการพระองค์ ขอทรงช่วยให้เราเป็นคนที่สังเกตเห็นผู้อื่น และก้าวออกไปหาพวกเขาด้วยความรักและพร้อมที่จะหยิบยื่น การช่วยเหลือให้กับคนเหล่านั้น ด้วยหัวใจของพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในเวลานี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 027185166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมน จิตใจสับสนชีวิตวกวนผู้คนหลงทาง บนโลกใบนี้ ไม่มีแสงไฟส่องทางหัวใจไร้แสงสว่างอ้างว้างชีวิตมืดมน จงส่องสว่างนำทางโลกที่มืดมิด ให้องค์พระคริสต์นำชีวิตคนพ้นความมืดมน ช่วยกันส่องแสงส่งใจให้ผู้ทุกข์ทน ชีวิตพ้นความมองมน นำคนจนถึงปลายทาง จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแสงจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน จง ลุกขึ้นส่องแสงดังไฟที่ร้อนแรงแส งจากใจไฟพระวิญญาณ ร่วมแรงร่วมใจเป็นแสงนำไปเพื่อส่องเห็นทาง ช่วยทุกชีวิตพ้นความมืดมิดหัวใจเบิกบานก้าวไปที่แสงสว่างส่องนำทางพ้นความมืดมัว จงส่องสว่างให้แสงไฟครองโลกนี้ นำทุกชีวิตมีความหวังใจในองค์พระเจ้า ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน ด้วยแสงแห่งรัก พระคริสต์นำชีวิตเรา โลกนี้พ้นความทุกข์เศร้า พระเจ้านำชีวิตคน